สวัสดีครับ ผมพระเดชอินทสวัสดิ์นะครับ เป็น ตัวแทนของกลุ่มสกรีนนะครับ หลงรักคลองเขื่อนนะครับผม จริงๆแล้วหลงรักคลองเขื่อนมันเริ่มต้นมาจากที่ว่า เราอยู่ในพื้นที่อยู่ในอยู่ในตำบลคลองเขื่อน เลยใช้ชื่อคำว่าหลงรัก ถามว่าทำไมต้องหลงรัก ก็อยากให้คนที่มา ได้เที่ยวได้ชมและหลงรักในคลองเขื่อน ในวันนี้เราจะมานำเสนอในส่วนของเสื้อ สกรีนนะครับ ของดีคลองเขื่อน ถามว่าของดีคลองเขื่อน คืออะไร บริบทชุมชนเองนะครับ ของตัวชุมชนเองอ่ะ เรามีข้าว มีมะม่วง มีมะพร้าว แล้วก็มีกุ้ง ทุกสิ่งทุกอย่างรวมมาอยู่ในเสื้อตัวนี้ เป็นของดีของเขื่อนครับผม
ค่ะ
ก็ในส่วนของชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถีนะครับ ของตำบลคลองเขื่อนเองเรามีอยู่ สามหมู่นะครับ เรามีพื้นที่ทั้งหมดสามพื้นที่ แต่เราเป็นการท่องเที่ยวแบบเชื่อมโยงนะครับ โดยจะมีตั้งแต่หมู่สามนะครับ เราจะมีสวนมะม่วง ของลุงปราโมทเองก็ดีนะครับ ของลุงสายันนะครับ หรือว่าของหลาย ๆ ท่านนะครับ มีครัวชุมชนนะครับ แล้วต่อด้วยมาที่หมู่ที่สี่เรามีศูนย์เรียนรู้บ้านดินนะครับ มีสวก นะครับผมศูนย์บ่มเพาะทางการเกษตรนะครับ ผมแล้วก็มาที่หมู่ที่ห้านะครับ ผมเราก็จะมีในส่วนของ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของท่านกำนันสำเริงเนตรสาครนะครับ ซึ่งตอนนี้เองอ่ะคือเราได้พัฒนาต่อเนื่องไปการท่องเที่ยวแบบเชื่อมโยง มีเส้นทางจักรยานนะครับ มีศูนย์เรียนรู้ต่างๆนะครับ ซึ่งอยากให้ทุกคนที่ได้มาคลองเขื่อนเนี่ยอยากได้เที่ยวได้ชมนะครับ ได้เรียนรู้ ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ซึ่งในแต่ละฐานในแต่ละพื้นที่มีกิจกรรมต่างๆ มากมาย ทั้งมีการนั่งรถอีแต๊กมีการปั่นจักรยานนะครับ มีการชมสวน มีการทานมะม่วงอร่อยๆจากในพื้นที่นะครับ มีกิจกรรมของศูนย์เรียนรู้เกษตรพอเพียง มันเชื่อมโยงกับ บริบทของชุมชนนะครับ มีกิจกรรมของชาวบ้านเข้ามาด้วยณตอนนี้ก็อยากให้ทุกท่านเข้ามาได้เรียนรู้ กับแนวความคิดของอของในหลวงรัชกาลที่เก้าในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ แล้วก็ได้มาสัมผัส บริบทของชุมชนของคนที่เป็นเกษตรกรจริงๆว่าเป็นยังไงนะครับผม ถ้าอยากเข้ามาติดต่อนะครับ ผมก็ติดต่อผ่านทางผมเองก็ได้ ผมเป็นตัวแทนของกลุ่มท่องเที่ยวโดยชุมชนตำบลคลองเขื่อนนะครับ ก็ ชื่อพเด็จอินทสวัสดิ์นะครับ ผมก็เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก สาม ห้า สอง สี่ หนึ่ง ไลน์ ไอ ดี ก็เป็นตามเบอร์โทรเลยนะครับครับผม
หนูออนไลน์ทางออนไลน์กลุ่มหนู
Facebook อ่า กลุ่มนะครับก็จะเป็นของอ่าชุมชนนะครับ เราก็จะมีกลุ่มอ่าบ้านบางควายหมู่ที่ห้าตำบลคลองเขื่อนอำเภอคลองเขื่อน จังหวัดฉะเชิงเทราครับผม
ชื่อเฟซเลยใช่ไหมคะ
ครับผม